สวัสดีครับ อันนี้ให้ชมพระหลวงพ่อเงินบางคลาน อันองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมเอครับเนี่ยฮะที่ก็บอกช่างจาก บ้านช่างหล่อนะฮะ พิมพ์นิยมเอครับ อันนี้จะมีเนี่ยครับ ท่านดู นี่ครับจะมี ตาพระอินทร์หรือพวกที่เป็นเนื้อก้อนเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ และจะไม่มีรองนั่งมือรองนั่งตรงนี้ครับ ท่านชมครับ อันนี้จะเป็นโลหะผสมฮะ และไอการผสมโลหะเนี่ย เหมือนโลหะที่ละลายแล้วเนี่ยยังไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเทมาเนี่ย จะออกเป็นสีทองมั่งสีเงินมั่ง สีเขียวมั่งอะไรแบบนี้ฮะจะอยู่ในเนื้อพระเนี่ย และนี่จะเป็นเนี่ยฮะ ก้อนกรวดหรือก้อนทรายเนี่ยที่ฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยฮะ และตรงนี้เนี่ย จะมีก้อน ขี้เบ้าฝังเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย และเช่นนี้ฮะ ส่วนนี้ จะเป็นโลหะอีกชนิดหนึ่งที่ผสมยังไม่เข้ากัน ส่วนนี้ก็อีกอันหนึ่งเนี่ยฮะแล้วเทก็จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะตรงนี้ฮะจะมีพรายเงินติดที่หูเนี่ยฮะตรงนี้เนี่ยฮะพรายเงินเต็มไปหมดออกขาว หรือจะมีเส้นตรงนี้เส้นฮะนี่พิมพ์นิยมเอเส้นตรงนี้ต้องมี เริ่มมีเส้นนี้ครับ ท่านชมครับเนี่ยท่านสังเกตดูฮะ นี่ฮะจะมีเนี่ยคราบขี้เบ้าที่ฝังอยู่เนี่ยฮะฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ยฮะ เนี่ย ในตรงนี้ที่หล่อไม่เต็มเนี่ยฮะเนี่ยฮะแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นคราบขี้เบ้าเหมือนกันตรงเนี้ย ครับ นี่ด้านล่างท่านเนี่ยตะไบจะตะไบหยาบ แล้วตรงนี้ก็จะมีพรายเงิน ไอ้โทษจะมีไอ้เรียกเกล็ดกระดี่จาก ทอง และทั้งองค์นี้ก็จะมีพวก รอยตามมุ้งครับ รอยตามมุ้งจะเต็มไปเลยฮะอ้าวแต่นี่เรามาดูลึก ชัดๆกันนิดหนึ่งครับเดี๋ยวครับโอเคครับ เนี่ย นี่ฮะท่านชมเนื้อนะ สีจะไม่เสมอครับ เนี่ยครับ คางจะแหลมยืดออกมานะฮะท่านชมเนี่ย เนี่ยตาพระอินทร์นะฮะชัดเจนนะ เนี่ยครับ นี่เม็ดทรายที่ฝังอยู่ในเนื้อที่เศียรท่านนั่น แล้วก็จะมี พรายเงินนะฮะมีพรายเงินนะแล้วก็จะมีเป็น รอยตามมุ้ง เนี่ยครับ โลหะผสม ละลายแต่ยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ ไม่นั่นฮะ เนี่ยท่านดูฮะ เนี่ยครับ ของเก้ทำไม่ได้แล้วครับอย่างเนี้ยฮะ เนี่ยท่านชมฮะของเก้ยังทำยังไงก็ทำไม่ได้ ครับ เนี่ยดูดิฮะอันเนี้ยสีทองออกมาเนี่ยสีเงินบ้าง เนี่ยครับ ครับ เนี่ยฮะตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้อีกหน่อยเนี่ยที่มี คราบขี้เบ้าฝังอยู่ในเนื้อครับ นี่ด้านล่างท่านเนี่ย ดูครับเนี่ยฮะจะมีรอยตามมุ้งนะฮะเนี่ยคราบตอตะไบนี่จะมีเกล็ดกระดี่ รอยตามมุ้งสีทองมั่งสีเงินมั่งครับ ครับ เนี่ยฮะ ดูมันมากครับองค์นี้ดูโอ้โหของเก๊ทำไม่ได้ครับอย่างนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ